สวัสดีครับ
Pretty cob.
What you picking?
Just waiting.
<laughs>
Just waiting for my wife to pick.
Pick what? Pick ดอกแค
Come on, get a move on.
โอเคเอาเก็บดอกแคอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ เก็บไปแล้วอัน มันแซ่บก็เลยมาใหม่พี่น้องจ๋าเนี่ยค่ะ เก็บเอามื้อนั้นมามันดอกบ่ทันบานเนาะมื้อนี้มามันดอกเพิ่นน่ะนี่เนาะค่ะ นี่เพิ่นดอกดกดกพี่น้อง ดอกดกมื้อนี้สิเก็บไปให้หมู่นำเด้อค่ะ พี่น้องจะไปฝากหมู่แล้วสิส่งไปให้หมู่นำก็เลยสิเก็บหลายแหน่จักหน่อย เพราะว่าสิส่งไปให้หมู่นำเนาะค่ะ เพิ่นบ่มีกิน แถวบ้านเพิ่นบ่มีก็เลยสิเก็บไปฝากเพิ่นนำพอดีมีอันน้องเพิ่นสิส่งของไปให้หมู่ก็เลยสิเก็บไปส่งฝากหมู่นำจ้ะหมู่ก็อยากกินผักป่าคือกันจ้ะว้ายเป็นดอกมันเหี้ยไม่ได้เลยดอกกำลังงามๆนะพี่น้อง เก็บเก็บวันนี้ก็ล่มๆดอก Come here. เอาเตะกระตาข่อยเหียพ่อใหญ่เจ้าเออ hold it tight for me. เหียมั้ง
Dropping it.
อ่าฮะเอาเด็ด จังซั่น
Don't pick so many, put them in the bin.
โอ้ยเหียพี่น้องเก็บเก็บเก็บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาทางนี้พี่น้อง โอ้เพียอยู่ต่ำๆเด้ มันบ่ได้อยู่สูงเด้อค่ะ ดอกดกดก ละเอียดอยู่ ถือกระตาถือกระตาพ่อใหญ่เจ้า โอ้ยผู้ถือกระตาไป Here, darling. Oh, this, look at this. พุ่นน่ะ You hold this up for me. บอกได้ใส่ฟังเด้ พ่อใหญ่ก็ได้ ใส่ได้ย้อนได้ย้อนเลยพี่น้อง
Nice one over there, look.
Yeah, isn't it? Oh, this one.
Now get this first.
No, I'm gonna.
Oh, maybe. Oh, this one is better. You stand on there for me. Good man. เออ นั่นละนั่นละเอาเอาเอาเออ นั่นละนั่นละ ป๊าด Here, here, look. เออเถอะพี่น้องเบิ่งหลายคักหลายเนี่ย โอ้ดกคัก
I'll hold that down in a minute. Pick these up, I'm holding down.
Oh, okay. เริ่มปวดแขนซะบ่พ่อใหญ่เจ้า ดอกกำลังงามกำลังงาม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 โอ้เพียกว้างนี่ไหมโอ้ยคัก Should we enough now? ป๊าดพุ่นน่ะดกคัก โอ้ยดกคักดกเนี่ยตาเอ๊ะ <laughs> โอ้ละละละพุ่นน่ะพี่น้องหลายๆแล้วเนาะอ่ะเอา you pick it up for me. ดอกงามๆ โอ้ย ดอกงามแหมพี่น้อง สิเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ได้บาดที่นี่แช่ช่องฟิตไว้ได้บาดที่นี่ อันลวกแล้วแช่ช่องฟิตไว้ อันเพื่อพี่สาวกับน้องสาวมาสิได้ ให้สู่เพิ่นกินเนาะ เพิ่นก็บ่เคยกิน โอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ดอกเพิ่นแหม งามอีหลี ส่วน Ah, that's it enough, darling. I think it's enough now. โอ้ย ดอกหลายคักพุ่นนะพุ่นนะเอาแล้วเอาแล้วพ่อใหญ่ ปานนั้นบอกว่าให้พ่อแล้วบอกว่า enough แล้วพ่อแล้วยังไปกองกองอีกอยู่ สงสัยสิอยากได้อีกอยู่ เอาเอาเอาก็เอา เอาก็เอา บอก enough ก็บ่ enough ได้พ่อใหญ่ก็ได้ เราเห็นมันงามเราก็อยากได้ คือเฮา คักงามเนี่ย That's it, darling.
Not enough?
Yeah, enough. Enough, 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 yeah. That's it, that's it.
Wah.
อ่ะ ถือกระตาไปนี่ได้กระตาแล้วเฮาเมื่อบ้านไปพี่น้อง วันนี้ก็สิไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า เอาพ่อใหญ่ข่อยสิกว้างอีกแล้วเด้อบัดนี้ เอาอีกบ่ เอาอีกบ่พ่อใหญ่ เอาค่ะนะเอาอีกสักก้อนสนะพ่อใหญ่เราโผขั้นได้พ่อ <laughs> ว่าสิไปแล้วเราก็บ่ไปไอ้พี่น้อง เราก็บอกเอ้ยเก็บเอาอีกอยู่ <laughs> เห็นมันแล้วหลายแล้วเห็นมันหลาย แล้วสะอ่อน โอ้ยหลายคัก ไปพุ่นน่ะเกือบเต็มตาแล้วพี่น้องเอาละเอาละเมื่อบ้าน bye bye ก่อน bye bye ก่อน
Bye.
Bye bye. See you next video.